ขึ้นมา walk west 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 walk west
ไอ้เหี้ยมันงงมันงง
walk west โฮโฮ walk west walk west walk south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  west careful careful they looking คำคำคำ
มันลัน มันลัน ระวังระวังระวังนะ
south west คำ south west ขอดูฮะคุณหน้าคนหนึ่งคำเสาคำเสาคำเสาลูกเสามีเสามีเสามีไฟ four three two one เสามีบิ๊กแคบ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 ไหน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 รันเต็มตารันเต็มตาเดี๋ยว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 รันเต็มตารันตารันเสารันเสาคำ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 เสาขอแฟงดูฮะคุณหน้าคนหนึ่งคำเสา
เขาเขาเขาลุกที่ที่ที่บอมที่บอมที่ที่ที่บอมลง
คำเสา คำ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 เวทวอเวท
นี่นะเดี๋ยวรอดีให้
โอเคโอเควอล์กเวทวอล์กเวท
มีมีโก
รอดีให้
วอล์กเวทวอล์กเวทวอล์กเวท
โรชิโกโรชิมานะไม่มีเปอร์เซ็นต์
วอล์กเวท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 โอเควอล์กเวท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 พุทเดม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 
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่ อ่ะมันดิดเมาส์มันดิดเมาส์มันดิดเมาส์
แคฟูแคฟูเฮียฟอนเฮียฟอนเฮียฟอนคัมเวทคัมเวทคัมเวท
มันดิดเมาส์แบ็คไลน์แล้วนะวันสกิน
โอเคโอเคคัมเวทคัมเวทคัมน็อต
เฮ้ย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 ฮิวฮิวฮิวหน้าหน่อยฮิวหน้าหน่อยเดี๋ยวจะร้อยหกสิบ
นี่คำเสาคำเสาคำน็อตนะคำน็อตคำน็อตคำน็อตคำสเปนน็อตดิเฟนเรดี้ดิเฟนคำคำน็อตนะคำน็อตนะ
มันจะสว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 น
มันมันถึงโชกนะมันถึงหน้าโชกนะ
พาร์ททูอันคำน็อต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 ฮัลโหล โอเคโอเค and come west now walk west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  come west come west follow me follow me follow me walk มา west walk มา west walk มา west รับเดมเวทรับเดมเวทรับเดมเวท
เอา เอาเอาคนไทยกาวก่อนง่ายง่าย
Ready come west come west
คนไทยกาวง่าย
come west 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 นี่ defense come west come west come west cat them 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 west cat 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 west Put two west put two west put two west ดักเสาหน้าเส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 า walk walk into them walk into them walk into them
สกาเวน เจอร์เมาส์อัพบางส่วนนะแล้ว
โอเค walk into them walk into them
ก็มาทางน็อตอีทของเราอ่ะ
walk into them
ขึ้นโชกมาแล้ว
เอ็มลุกลุกชาโล Tank นะรอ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 คำคำคำมาเวทคำมาเวท
ไม่สวนเลยหนีแล้วหนีแล้ว
มันมันดิดมันดิดเมาส์นะ
คำมาเวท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 
เลือกเลยเลือกเลย เฮ้ยจะสวนแล้วเหมือนจะสวน แล้วเหมือนจะสวนแล้ว
walk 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 มา walk มา walk มา walk มาเวท walk มาเวท walk มาเวทลุกอันมีลุกอันมีคำคำเท้าคำเท้าคำมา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 เท้าฟอร์ทูเป็นอินตะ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 เป็นอินลุกอีทลุกอีทแล้วมีอีทมีไฟ
วันสกินนะวันสกินนะสกาเวนเจอร์
four three two one อีบิ๊กแคบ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 ไหนทำเวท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 ทำมาเวททำมาเวท
สกาเวนเจอร์ต่อยไปแล้วสกาเวนเจอร์ต่อยไปแล้ว
ทำเวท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 
มีบอมอีกมีบอมอีกมีบอมอีกหนึ่ง
เคลียร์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 ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อนสวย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 โฮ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 คำอีคำอีคำอีเขาเรียกมันตายแล้วคนละเชียคำอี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 
เฮ้ยอีทแล้วนะรีรีรีกรุ๊ปแล้วนะ
คำอีคำอีโอเคดีกรุ๊ปทุกคนคำอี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 
ระวังนะสกาเวนเจอร์อยู่เซาไอ้นี่อยู่อีท
แคฟูแคฟูคำน้อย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 คำมาน้อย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 แรปน้อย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 เดี๋ยวนี้นี้อีอีมีอีมีไฟ
เดนเกตเดนเกตเดนเกต
four three two one บิ๊กแคบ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 ไหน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 พุทอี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 พุท
โอเวอร์เลย
สกาเวนเจอร์เดินมาจอหนึ่ง
อีพุทอีพุทอีพุทอี พุทอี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 จะพุทอีจะพุทอีพุทอีไหนไหนพุทอีเดอะโฮเฮียพุทอีเดอะโฮเฮียโฮเฮียโฮเฮียโฮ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 
เร็วเร็วนะหลังเข้านะ
สกาเวนเจอร์ต่อยไปแล้วสกาเวนเจอร์ต่อยไปแล้ว
โฮโฮโฮ โฮโฮคำเวทคำเวทนาเสียบอัพเวทเสียบอัพเวทเสียบอัพเวทแค่ฟูน้ำบอมบอมบอม แคทดับอมแคทดับอมลูกออนบอมบอมคือบอมคำคำแคทดับอมจับบอมไม่น่าจับบอมไม่น่าคำเวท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 จับให้หน่อยจับให้หน่อยคำเวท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 โฮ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 บิดโฮบิดโฮบิดโฮโฮลุกออนมีนะลุกออนมีออนมีไฟโฟร์ทีทูวันดรอปดอนี้ดรอปนี้
เขามีเอนเกตนะสกายเวนเจอร์มีเอนเกตนะ
โอเคโอเคโอเคสเปซโฮโฮเฟิร์สโฮเฟิร์สโฮเฟิร์สดีไฮกาวคัมเฟิร์สคำแบ็กเอียบิดคำแบ็กเอียบิดโฮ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 ลีดี้ดีเฟนลีดี้ดีเฟนดีเฟนเดฟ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  Walk into them, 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 walk in, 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 and look in, walk in and look in, look in on me, in me, five, four, three, two, one, in me, big cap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 . Nine, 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 walk in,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  ready defense, walk in, walk in, walk in, just walk in, just walk in. Full put, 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 full put. No fear, no fear, no fear, full put, no fear, no fear, walk in, walk in, walk in, ready defense, ready defense. Walk, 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 walk. โอเคโอเคโอเคแล้วเดี๋ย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 วเคลียร์นี้ก่อนรีบเคลียร์นี้ก่อนรีบเคลียร์นี้ก่อนคำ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 เรดี้อยู่ไหนไปเอาเอาแฟนมาดูเรดี้หน่อยเอาเรดี้แฟนดูเรดี้หน่อยคำมอวอล์ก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 วอล์ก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 มอวอล์กมอวอล์กเวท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 วอล์กวอล์กวอล์กลุกออนไซด์ลิกอินไซด์อินไซด์อินไซด์มีไฟโฟร์ทีทูวันเอามีเอามีนาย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 คิวเดมอคิวเดมอคิวเดมอโอเคโอเคโอเคโนโนพูดเทนเชดเดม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 
ยังยังไม่หายตีบอมลุกตีบอมลุก
โอเคโอเคเดฟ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  walk in walk in walk in more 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 walk walk walk
ไม่ลงนะยังไม่ลงนะ
walk more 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 look on me five four three two one อันนี้ดับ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 คิวเดมอคิวเดมอเดเดเดเชดเดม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 
รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว
เชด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 เดมเชดเดมเชดเดมเชดเดม
ไอ้ไอ้ไอ้ฟูฟูไอ้นี่มาไอ้เฮลเลียนอะไร
คำคำคัมแบ็ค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 รีกรุ๊ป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 
เทียบสิบเทียบ
รีกรุ๊ปรีกรุ๊ปมันมีรีกรุ๊ปมันมีรีกรุ๊ปมีคำรีกรุ๊ปมันมีคำรีกรุ๊ปคำรีกรุ๊ปรีกรุ๊ปรีกรุ๊ปเฟิร์สรีกรุ๊ปเฟิร์สเดี๋ยวเราคัมแบ็คคัมแบ็ครีกรุ๊ปคัมแบ็ครีกรุ๊ปโอเครีกรุ๊ปรีกรุ๊ปมีมีรีกรุ๊ปมีคัมแบ็ครีกรุ๊ปมีคัมแบ็ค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 ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะคัมแบ็ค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 แต่ฟูคัมมาเวทวอล์ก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 วอล์กเวทขึ้นห้ากาวคำกาวคำไปกาวไปกาวลุกอินไซด์ลุกอินไซด์ไฟโฟร์ทีทูวันอินไซด์ไซด์ต่ออินไซด์ต่ออินไซด์คำนออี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 คำนอคำนออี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 แถวไกลไซด์คำนออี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 วอล์ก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 มอวอล์กมอวอล์กนออีวอล์กมออีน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 อ walk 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 นอฮีอัพหน่อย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 โฮเฮียโฮเฮียสเปซสเปซโฮเฮียสเปซโฮเฮีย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 สเปซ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 โฮเฮียโฮเฮียโฮเฮียโฮโฮโฮบอเดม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 ลูกน้อยมีคำคำนี้ลูกน้อยมีลูกน้อยมีไฟโฟร์ที่ตัวน้อยมีพี่แคบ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 คำเสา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 เวสเสาเวสคำโอเคโอเคโอเค
หาคุณหน้ามา
เอาคุณหน้าเดฟไปส่วนหนึ่งนะ
คำเสาอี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 อาคุณหน้าก่อนคำเสาอีคำเสาอีสปินอินเสาอีสปินอินเสาอีสปินอินเสาอีขอแฟงแทงดูหลังคนนึงขอแฟงแทงดูหลังคนนึงวอล์กวอล์กอิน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 เสาอีวอล์กอินเสาอีวอล์กอินเสาอี อาบูไนมีจ่ายจ่ายได้เลยนะรวบได้รวบเลยคำสอีคำสอีน็อตน็อตน็อตวอกน็อตนาวอกน็อตรวบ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 
เชีย
คำน็อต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 
เหมือนจะ สวนโชคเนี้ยเหมือนจะสวนโชคเนี้ย
คำน็อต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  walk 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 ไอ้ลุกอันมีลุกอันมีนะลุกอันมี five four three two one เอามีเอามีเอามีไหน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  come back come back come back careful careful walk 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 in walk in walk in ready defense walk in ready defense
เขาเล็งนะเขาเล็งนะ
walk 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 ready defense นะ walk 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 walk
ตายหมดเลยตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
walk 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 in walk in walk in walk in โดนบอลแล้ว walk in come in come in ready defense ready defense
ลงอีทบอลลิงแบ็ค
careful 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 ready defense space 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 walk in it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  def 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 หน่อย def หน่อย def ไหนไหนนะกู def กู def กู def walk in it walk in it walk in it def def walk in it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 
มันลงมันลงเสา มันลงเสา
walk in walk in ลูกเสาเวทมีเสาเวท five four three two one เอามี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 พี่แคบพี่แคบพี่แคบไหนไหนไหนพุทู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  no fear พุทู no fear walk in no fear walk in no fear walk in no fear careful not careful not ขอแข็งดูหน่อย walk in no eat walk in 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 walk in วูไดดีเก walk in walk in walk in เด็ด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 ไหนไหนกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ walk in position walk in position walk in position walk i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 n เด็ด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 โอ้โห walk in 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 ลุกน็อตน็อตมีน็อตมีน็อตมี five four three two one บีแคบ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 ทำไมแคบแตกอะ walk walk in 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 no fear no fear walk in walk in สเปนบอลสเปนบอลเดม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 ทำไมแคบแตกอะสเปนบอลสเปนบอลสเปนบอลแคฟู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 สเปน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 มาสเปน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 สเปนสเปนสเปนบอลสเปนบอลเดลุกกิ้ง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 แคฟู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 
ลูกน็อต
เด็บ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 ฮิวอัพฮิวอัพฮิวอัพไหนไหนไหนบอกน็อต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 นาวบอกน็อตนาวบอกน็อตนาวบอกน็อตนาว บอกน็อตบอกน็อตลุกเวลามีบอกน็อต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 ลุกเวลามีนะเวลามีไฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฮโฮโฮคัมเบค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 ลุกเวลามีเวลามีไฟ four three two one มีมีไหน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 คิวเดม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 สเปซสเปซสเปนบอลสเปนบอลสเปนบอลเดี๋ยวให้มันเก็บนะเดี๋ยวให้มันเก็บนะแคฟูแคฟูสเปนบอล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 
ไอไอไอเอโกเอสอยู่อยู่เวสอยู่เวส
โอเคคำนี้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 อ่ะลุกออนมีลุกออนมี five four three two one มีมีมีคิวเดมคิวเดมคิวเดมไกลคิวเดมไซคิวเดมไกลไซรันเดมโอรันเดมโอรันคิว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 รันอีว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 ันอีเออวันอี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 หวยกาวคำคำหวยกาวไปวันอีไปวันอีคำหวยกาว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 โฮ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 สเปซเลยที่ดีเฟน
ค่อยๆเล่นรอ
รอรอโฮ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 เด็บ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 กุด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 นี่ครับเฮีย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 อินไซเฮีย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 อินไซถึงไม่ให้ไซโฮโฮโฮเฮียอินไซรอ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 วอล์ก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 มาวอล์ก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 มาลุกเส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 ามีเสามีเสามีเฮ้ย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 ลุกเสาเวสเสาเวสมีไฟโฟที่ two one เอามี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 แทงไปเด้อ come back come back come back อีทไฮกาว come back อีทไฮกาว come back come back come back ไฮกาว come back ไฮกาวแคฟูฟันแคฟูฟันฟันเด็บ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 เจ็บอัพเวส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 วอล์ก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 อินทูเดมวอล์ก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 ลุกออนโชกออนโชกมีไฟโฟร์ทีทูวันบิ๊กแคปบิ๊กแคปแคปไหนไหนน็อกอินวอล์กทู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 ทำไมแคปแตกทุกรอบเลยวอล์กทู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 
เขาเขาสวน
ready defense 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 careful careful space space def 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 good def good def good def walk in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  walk walk into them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  no fear no fear walk into them walk into them walk into them walk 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 eat walk eat walk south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  eat walk south eat walk south eat walk
เขามาเซเวส
walk south walk south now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  ลุกเซ now walk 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 in walk in
ไอ้ฮีรอสมาฮีรอสมาฮีรอสมา
โอเคโอเค come east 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 ไหนไหนฮีโร่อยู่ไหน
ฮีรอสฟูบอลฮีรอสฟูบอล
come east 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 first come east first come east first come east first walk in walk in
มันลงมันลงเวนะมันลงเวนะ
โอเค come east come east come east come high ground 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 east come north come เวียดนาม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  north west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  ready to inside นะรอโฮโฮ come north west come north west ฮิวฮิวฮิวฟอนฮิวฟอน come north west come north west
เขาแยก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 
โอเคโอเคโฮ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 สิบอัพยี่สิบสิบอัพยี่สิบอัพยี่สิบรอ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 เข้าไปไหนเข้าไปอีทเหรอ
เขาเดินต่อเขาเดินอีต่อเขาเดินอียาว
โอเคโอเคโอเค
มาเอาอีโก้
วอล์กวอล์กวอล์กอิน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 เอาคีเลียสก่อนคีเลียสอยู่ไหนคีเลียสได้ใช่ปะ come come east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  แลบอีทมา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 แลบอีท แลบมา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 เสร็จเอาวอล์กเสาสปินเสาสปินลงเสาสปินลงเสาสปินเสาเสาไปโฟร์ทีทูวันเอามีตรงนี้เจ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 ดอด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 ไหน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  walk in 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 ฮักกูตีแต่ยังยังยัง walk ยัง walk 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 careful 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 ไหนไหนกูชี้กูชี้สเปนเฮีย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 เรดี้ทูดีเฟนสเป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 นน็อกน็อตน็อกน็อตน็อกน็อต
เขาอยู่เวส
น็อตเวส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 วอล์กเวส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 ทูมีวอล์กทูมีวอล์กน็อตวอล์กน็อตวอล์กน็อตนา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 วอล์กน็อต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 ลูกน้อยมีลูกน้อยมีน้อยมีน้อยมีไฟโอ้ทีทูวันน้อยมีน้อยมีแคบมีแคบมีแคบไหนสเปซสเปซบอลสเปซบอลเดมสเปซบอลโนเฟียสเปซบอลสเปซบอลไม่ต้องเดินแล้วสเปซบอลบอลเฮียบอลเฮียบอลเฮียโนเฟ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 ียบอลเฮียโนเฟียฮิวอัพฮิวอัพกายฮิวฮิวฮิว
สวยสวยสวย
ฮิวฮิวสเปซบอลเฮียสเปซเฮียโนเฟียโนฟักกิ้งเฟียโนฟักกิ้งเฟียมอบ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 อเดมบอเดมบอเดมอินไซด์บอเดมอินไซด์บอเดมอินไซด์ลุกน็อตอีทเรดี้ดูน็อตอีทลุกอีทเอามีอีทเอามีไฟโฟร์ที่ทูวันอีมีอีมีมีมีฮิวเดมคิดที่กายคิดที่กายกายสเปนบอลเฮียสเปนบอลเฮียโนเฟียจะสเปนบอลเฮียจะสเปนบอลเฮียคำคำบอลอีคำอีสเปนอีสเปนอีสเปนเฮียสเปนเฮียบอลสเปนเฮียบอลสเปนบอลดีเฟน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 ไหนไหนกูดีเฟนบอลเดมบอลเดมโอ้ฟักกิ้งเฟียบอลเดมฮิวอัพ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  Up heal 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 up บอลบอลสเปนบอลซ้ายสเปนบอลซ้ายสเปนบอลซ้ายบอลบอลบอลเดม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  step up east step up east step up east walk east now step up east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  look east on me east on me east me five four three two one east me big cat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  kill them kill them heal up หน่อย heal up heal on จู heal inside จู heal จูสเปนบอลเดมสเปนบอลเดม no fear no fear they ball they fucking walk now สเปนบอลเดมสเปนบอลเดมสเปนบอลเดมจัดบอลเดมคำเสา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 
อยู่ที่น็อตอีทหน่อย
คำเสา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 เดดีฟเดวดีฟ now come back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  เช็ดเดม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 ลีฟเดลีฟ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 คิดไกลคิดไกลไซคิดไกลไซสเปซเดมสเปซเช็ดเดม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 